สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็จะพาไปติดตามผลการแข่งขัน U19 ชิงแชมป์โลก 2021 ในวันที่ 28 สิงหาคม 2564 นะครับซึ่งหนุ่มไทยเล่นได้อย่างสนุกอีกเกมนะครับรวมถึงเกือบจะได้แต้มด้วยแต่ทว่าสุดท้ายแล้วแพ้เบลเยียม 1-3 เซตแต่ว่าต้องรอลุ้นเข้ารอบจากผลการแข่งขันคู่แคเมรูนและแบงกาเลียในศึก U19 ชิงแชมป์โลกนะครับ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนชายอายุต่ำกว่า 19 ปีชิงแชมป์โลก 2021 ในวันที่ 28 สิงหาคม 2564 ที่สนามสหพันธ์กีฬาวอลเลย์บอลฮอลล์กรุงเตหะรานประเทศอิหร่าน ในกลุ่ม C นะครับนัด 4 หรือว่าเป็นนัดสุดท้ายในรอบแรกนะครับทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเบลเยียมนะครับซึ่งทั้งสองทีมมีผลงานชนะ 1 แพ้ 2 เท่ากันนะครับในเกมนี้ผู้ชนะจะการันตีเข้ารอบทันทีโดยขจรศักดิ์มานะพรชัยนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยได้ส่งเชิดชัยฉิมพิภพ ภูติดลทากบุตรพานุพงษ์คำภูมีธนกรคันทัก กิติพงษ์สังศักดิ์ชนุดพึ่งกระโทก ณัฐพงษ์ชาชำนาญ นครินทร์อินทนูนะครับในการแข่งขันนะครับในเซตแรกเบลเยียมเริ่มต้นเกมได้ดีโดยเฉพาะเกมรุกนำไปก่อน 9-5 แต่ทีมชาติไทยยังตามตีเสมอได้ 11-11 นะครับแต่ว่าเบลเยียมยังทำเกมรุกได้ดีกว่านะครับนำห่างไป 22-17 ก่อนที่จะเอาชนะไปได้ในเซตแรก 25-21 นำไปก่อน 1-0 เซตนะครับ พอมาถึงเซตที่ 2 ยังเป็นเบลเยียมที่เริ่มต้นเซตได้อย่างยอดเยี่ยมนำออกไปก่อนรวมถึงทิ้งห่างไป 18-13 แต่ทว่าหนุ่มไทยยังไล่ตามตีเสมอได้ที่ 19-19 ก่อนที่ทั้งคู่จะเบียดแต้มและทีมชาติไทยชนะไปได้ด้วยคะแนน 28-26 เสมอ 1-1 นะครับ มาถึงเซตที่ 3 กลับมาในช่วงต้นเกมเบลเยียมทำได้ดีกว่าก่อนที่จะครองเกมยาวและเอาชนะไปได้ 25-19 นำออกไป 2-1 เซต เซตที่ 4 หนุ่มไทยเริ่มต้นได้ดีกว่านะครับและเป็นฝ่ายนำออกไปก่อนตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ซึ่งทีมชาติไทยนำไปก่อน 16-13 และ 18-16 แต่ท้ายเกมนะครับไทยเริ่มช็อตเบลเยียมตามตีเสมอมาได้ 19-19 ก่อนที่จะแซงชนะไปได้ด้วยคะแนน 26-24 ซึ่งสรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับในครั้งนี้เบลเยียมชนะไทย 3-1 เซตนะครับด้วยคะแนน 25-21 26-28 25-19 และ 26-24 นะครับ กิติพงษ์สังศักดิ์นะครับของทีมชาติไทยทำแต้มสูงสุดได้ไป 15 คะแนนนะครับรองลงมาก็จะเป็นพานุพงษ์คำภูมิและธนกรคันทักที่คนละ 14 คะแนน ทีมชาติไทยนะครับลงสนามครบทั้ง 4 เกมในรอบแรกแล้วนะครับ ผลงานชนะ 1 แพ้ 3 มี 3 คะแนน และยังต้องรอการลุ้นผลนะครับลุ้นผลการเข้ารอบต่อไปนะครับ ก็ต้องรอคู่ของแคเมรูนกับบัลแกเรียนะครับ แข่งในวันนี้นะครับ เวลา 18:30 น.ถ้าเกิดหากว่าแคเมรูนแพ้แค่ 2 เซตนะครับ หนุ่มไทยก็สามารถเข้ารอบได้ทันทีนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเราก็ให้กำลังใจน้องๆกันด้วยนะครับ ต้องรอลุ้นอีกทีนึง แต่ว่าถ้าข่าวเป็นยังไง เดี๋ยวช่างยอดจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ